เอยโยสวัสดีครับ อยู่กับผม SHERLEK นะครับ อัปเดตจุดฟาร์มของ Skogul 4 กองกัน ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดฟาร์มที่ไวที่สุดสำหรับผมแล้วตอนนี้ ตอนแรกผมแนะนำไปแค่ 3 ในคลิปแรก สิ่งที่แนะนำสำหรับการฟาร์ม Skogul จุดนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มีนี่จะเป็นประดับวิวนี้ Devourer of Soul นะครับ เพราะว่ามันจะให้ระยะกับเราเพิ่มอีกหนึ่งช่องเลยตรงนี้ แล้วก็ผมฟาร์มเจ้า Daily Combat หมดไปพอดีที่คูณ 6 ได้เปอร์เซ็นต์ card มาทั้งหมด 10 กว่าเปอร์นะฮะประมาณ 10.5 ผมสตาร์ทที่ประมาณ 30จำไม่ได้เหมือนกันว่า 30 เท่าไหร่ แต่ประมาณ 10%แล้วกัน โอเคสำหรับ skill ฟาร์มนะครับ ผมก็จะ setting เป็นแบบนี้ จะใส่ลมไว้นะครับ เพื่อที่จะเก็บมอนที่มันหลุดออกไปนะครับเพราะว่ามอนแบบนี้ไม่รู้เป็นอะไรเวลาเกิดแล้วเดินไวมาก เดี๋ยวจะลองกดฟาร์มอันนี้ไปอีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตอนจบจะได้ทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์ตอน1วัน
A few moments later.
โอเค ฟาร์มเสร็จแล้วนะฮะ ได้มาทั้งหมด โอ้โห25 เปอร์เลยนะฮะ ถ้าแบบกลมๆเลยนะก็คือ 25% แต่ว่าอันนี้มันก็เป็นลูกอมพิเศษอยู่เนาะ ใครที่ใช้ไปแล้วก็อาจจะโชคร้ายนิดหน่อย แต่ถ้ารวม2ลูกอมนี้ผมฟาร์ม 1 วันได้ 25% ซึ่งค่อนข้างเยอะเลยนะครับ 4 วันจะได้ 1 card สำหรับแบบดวงไม่ดีสำหรับใครที่กำลังฟาร์ม card นี้นิวก็ขอทุกคนโชคดีนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ